ถูกอุบัติเหตุรถชน ขณะที่ล่าสุดอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ โอ้โหตายแล้ว
อ้าว เก่งมาก
นี่ความจริงเรานำเสนอข่าวไปเมื่อวันก่อนนะฮะที่นักข่าวเขาส่งเข้ามาเนี่ยนะ
มา มาต้องดูดน้ำเกลือก่อน ฉีดเองนะ
ข่าววันนั้นเนี่ย ลักษณะของฝ่ายหญิงลักษณะมึนเมา
อ่ะ อีกข้างหนึ่งนะ
มึนเมา
เฮ้ย
มามึนเมานี่หมายถึงตอนดึกที่มีคนเห็นนะฮะขณะที่ตอนเช้าเข้าแจ้งความถูกสี่ชายฉกรรจ์ฉุดข่มขืนระเบียงอาคาร ข่าวเนี่ยนำเสนอแต่วันนั้น แต่มุมมันเป็นอย่างนี้ไง ซึ่งมุมวันนั้นเนี่ยตำรวจบอกว่าจะต้องส่งไปตรวจพิสูจน์
แล้วไม่หืออ่ะ
ส่งไปตรวจพิสูจน์
หือสิ
ฆ่าหรือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยผมอธิบายอย่างนั้นก็แล้ว
อืม
ใน
กัน
นาฬิกา
โดยที่เธอคืออแมนด้าเนี่ยนะวันนั้นตามข่าวเนี่ยบอกว่า
กำลังตาม
พร้อมกับเพื่อนหนุ่มชาวสกอตแลนด์ชักชวนกันนั่งดื่มเบียร์ที่ร้านอาหารร็อกเก้าสิบเก้าย่านท่าวัง
อ่า อ่า
อ่ะ อีกข้างนี้ต้องใช้
ดื่มจนดึกแล้วชวนไปเที่ยวต่อที่ร้านอาหารนครเวียงจันทร์อยู่หลังห้างโรบินสันโอเชียน
ข้างนี้อ่ะ ฉีดเข้าไป ไม่ต้องก้มหรอก ฉีดเข้าไปเลย
ถูกรปภและรปภไม่ยอมให้ตนและเพื่อนหนุ่มเข้าไปในร้าน อ้างว่าเมามาแล้ว
เก่งมาก
จนกระทั่งเพื่อนหนุ่มขอตัวกลับไปก่อนเหลือตนเพียงคนเดียวยังวนเวียนอยู่ที่ร้าน
เก่งมากลูก เอาออกมาเอาออกมาจากจมูก
สักครู่มีชายวัยรุ่นสี่คน